โอ้โห งอกขึ้นมาเต็มเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเพาะเมล็ดมะละกอนะครับ สำหรับเมล็ดพันธุ์นะครับ เราก็เก็บมาจากผลสุกนะครับ เก็บแล้วก็ตากแดดไว้ประมาณสักวันสองวันนะครับ ให้เมล็ดเขาแห้งก่อนนะครับ เราก็จะมาแนะนำวิธีเพาะแบบง่ายๆเลยนะครับ เริ่มจากเตรียมดินนะครับ เตรียมดินใส่ภาชนะอย่างนี้นะครับ จะเป็นดินร่วนหรือว่าดินที่หาได้ตามธรรมชาติก็ได้นะครับ หลังจากที่เราใส่ภาชนะเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็นำเมล็ดพันธุ์ของเราโรยลงไปเลยนะครับ คือเราจะเพาะแบบง่ายๆนะครับ ไม่ต้องมีขั้นตอนยุ่งยากนะครับ เราก็จะเกลี่ยให้ทั่วๆหน่อยนะครับ หลังจากที่เราโรยเมล็ดพันธุ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะโรยดินกลบทับไปอีกรอบนึงนะครับ ใช้ดินละเอียดละเอียดหน่อยนะครับ กลบทับลงไปนะครับ เราก็จะไม่กลบหนามากนะครับ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็รดน้ำนะครับ หลังจากนี้นะครับก็รดน้ำทุกวันนะครับ อย่างน้อยวันละครั้งนะครับ ผ่านไป 15 วันนะครับ ต้นมะละกอของเราก็งอกขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะตะแคงให้ดูนะครับ ก็งอกขึ้นมาประมาณ 30-40% แล้วนะครับ กำลังโผล่ขึ้นมาจากใต้ดินก็มีนะครับ โอ้โห งอกขึ้นมาเต็มเลยครับ ประมาณ 1 เดือนนะครับนี่ งอกขึ้นมาเต็มกระถางเลยครับ เพาะง่ายๆนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ